เมื่อผมลืมตาตื่นขึ้นมา ผมก็อยู่ในสถานที่ที่ไม่รู้จัก ผมถูกมัดเอาไว้กับเก้าอี้ เดี๋ยว น่ารักไงยินดีต้อนรับเข้าสู่เดสเกม ก็ป้ายมันเขียนว่าให้พูดอย่างนั้นนะเมื่อกี้ในพูดว่าป้ายหรือเปล่านะก็คือเป็นป้ายที่แบบโชว์แบบหลังกล้องให้อ่านนะใช่ไหมเมื่อกี้ในพูดว่าป้ายหรือเปล่า ไม่ได้พูดนะ พูดดีหว่า ไม่ได้พูด พูดนะ ไม่ได้ยินครับ <laughs> เอาล่ะงั้นจะไปต่อแล้วนะ บอกมาตามตรงเลยนะ พูดสินะ <laughs> ไม่เอาแล้วดำเนินต่อไม่ได้เลย ผมไม่ไหวจริงๆด้วย ขอกลับแล้วนะครับ ผมก็แค่อยากได้เป็นนักพากย์ก็เลยมาที่โตเกียวจากบ้านนอกนะครับ ไม่เห็นถูกบอกเลยว่าจะให้มาพากย์เป็นพิธีกรของเกมแห่งความตายเนี่ย นี่มันหลอกลวงกันนี่ครับ ผมกลับแล้วนะครับ ส่วนเงินที่จ่ายมาล่วงหน้านั่น ผมจะขอเก็บมาเป็นค่าปิดปากครับ ตามนั้นเลยครับฝากด้วยนะครับ พิธีกรแห่งเกมความตายไปซะแล้ว รู้ตัวอีกที ผมก็อยู่ที่สวนสาธารณะที่คุณตา เอ๊ะเดี๋ยวมันจะจบกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ?